มากันที่ลพบุรีกันบ้างค่ะ มีการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ นุ่งโจงแต่งไทยค่ะ เข้าวัดทำบุญนะคะ
ครับ
งานนี้ส่วนราชการพุทธศาสนิกชนค่ะ มีการนุ่งโจงแต่งไทยตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่ลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีค่ะ ถนนพระปิยะตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีก็ได้มีการจัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยการนุ่งโจงแต่งไทยทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อสร้างอัตลักษณ์และก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของคนลพบุรี ในการนุ่งโจงแต่งไทยร่วมทำบุญค่ะ โดยมีพระครูวัดวรธรรมมานุกิจนะคะ เจ้าคณะตำบลป่าตาล เจ้าอาวาสวัดเมืองใหม่ ได้นำพระสงฆ์เก้ารูปจากวัดเมืองใหม่ออกรับบิณฑบาตในการนี้นายกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชน และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลสี่ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี รวมกิจกรรมทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้แสดงออกถึงความเอื้ออาทร แบ่งปันร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อรักษาประเพณีอันดีงามของไทยซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ค่ะ พระภิกษุสงฆ์ก็จะได้นำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วน ไปช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ในชุมชนต่อไปด้วยค่ะสำหรับโครงการถนนสายบุญนำสู่การสร้างสุขจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีจัดให้มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนเก้ารูปทุกวันอังคารสัปดาห์ที่สามของเดือนณบริเวณลานวัฒนธรรมหน้าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีค่ะ